แมนช็อปโนหนึ่งเรื่องเติมเกม ROV ปรับลดราคาครั้งใหญ่ถูกสุดในตลาดเติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin คูณ 2 ทุกการเติม 100 บาท รับเงินคืน 2 บาทนำมาใช้แทนส่วนลดสูงสุดได้ถึง 25%ต่อการซื้อ เช่นเติมเกม 1,000 บาทลดทันที 250 บาท มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมคุ้มเติมปุ๊บเข้าทันทีต้อง Richman Shop เท่านั้นนะครับ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ วันนี้พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลยเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ID มีประกันหลังการขายและเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อนย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายมีแบบไหนมาเสนอที่เพจได้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOD USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมสายฟรีกันอีกเช่นเคยนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง300ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมคนนี้ด้วยนะทุกคนนะกดไลค์เนี่ยไม่เสียตังค์เนาะแล้วก็เสียเวลาแค่นิดเดียวด้วยนะครับแต่กดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนั่นเองนะครับและยังไงนะครับผมก็สามารถตามดูคลิปเก่าๆได้นะทุกคนนะก็ลงกิจกรรมไว้หลายกิจกรรมเลยนั่นเองนะครับโอเคก่อนที่จะไปเริ่มรับชมคลิปนะครับผมนะก็สวัสดีวันสงกรานต์ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เลยนะทุกคนนะก็ขอให้ทุกคนนะครับมีแต่ความสุขนะครับผมนะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตลอดทั้งปี แล้วก็ตลอดไปเลยนั่นเองนะครับผมนะอะไรที่เข้ามาที่มันไม่ดีเนี่ยก็ขอให้ผ่านไปได้ โดยเร็วนั่นเองนะครับผมนะก็สวัสดีวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยทุกคนด้วยนะครับโอเคครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกิจกรรมกันดีกว่านะครับแต่จริงๆมันเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่วันนี้ก็ยังสามารถรับได้ฟรีอีกนั่นทุกคนนะก็คือเป็นตาอัญเชิญ skin ฟรี 100% นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมนะต้องแบ่งออกเป็น2 part นะทุกคนนะ part หนึ่งนะครับใครตามที่ผมพูดแล้วก็ทำตามเป๊ะๆเนี่ยการันตีแน่นอนนะครับผม1 skin แล้วก็1อันนะครับผมนะก็คือวันนี้วันเดียวสามารถรับได้ฟรีทันทีเลยนั่นเองนะครับผมนะก็กิจกรรมนี้นะครับเป็นอะไรไปไม่ได้นะทุกคนนะก็คือโหมดแห่ง โหมดที่ยิ่งกว่าลง rank แล้วกันทุกคนนะเจอทีมดีนี่ยังกับปีศาจเจอทีมไม่ดีนี้บอกเลยนะครับว่าเข้ามาแล้ว AFK เลยนะทุกคนนะโอเคแต่เมื่อวานนะครับผมนะก็ต้องแอบขิงนิดนึงนะทุกคนนะเพราะว่าซีซั่นนี้นะครับผมขออนุญาตโชว์นิดนึงแล้วกันในนี่เป็นไงผมได้ถ้วยมาแล้วนะทุกคนนะก็คือเมื่อวานผมชนะ3เกมติดเลยนะทุกคนนะก็ถือว่าผม ไม่ได้ถ้วยมานานมากนะเข้ามาทั้งหมด9ซีซั่นผมน่าจะได้แค่ซีซั่นแรกอะที่มันแจกคูปองด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ข้ามยาวมาเลยนะคือแบบไม่ได้ถ้วยมาอีกเลยนะจนมาซีซั่นเนี่ยทุกคนคิดดูว่าผมแบบก็เจอทีมที่มันไม่ค่อยดีพอสมควรนะทุกคนนะโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ต้องแบบวัดดวงไปด้วยแต่ยังไงก็กดสัก3คนเนี่ยผมคิดว่าจะค่อนข้างโอเคกด5เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างยากแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามั่นใจในแบบฝีมือทีมเราหรือทีมเวิร์กหรืออะไรแบบนี้นะครับก็สามารถกด5ได้เนาะเพราะว่าบางทีไปเจอ5ฝั่งตรงข้ามก็บางทีเขาก็กดมาเป็นตี้เหมือนกันก็อาจจะเจอตึง นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนั่นเองนะครับก็คือเป็นโหมด Championship นั่นเองนะครับโหมดนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดก่อนแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมเนี่ยมีวันไหนบ้างนะทุกคนนะทุกคนจะได้แบบ ได้ดูถูกนั่นเองนะครับผมว่า ช่วงนี้มีแบบไหนบ้างนะครับผมเราจะได้เล่นนะครับก็คือมันจะมีตั้งแต่เมื่อวานเนาะก็คือวันที่ 13 เดือน 4 นะครับผมนะกิจกรรมนี้มีทั้งหมด 4 รอบนะครับเราเล่นให้ครบ 4 รอบนะครับเราก็สามารถได้รับ skin ฟรีเหมือนกันนะทุกคนนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากจะได้ฟรีวันนี้เลยนะครับผมนะก็คืออย่างน้อยเราต้องชนะ สัก 2 เกมนะทุกคนนะเพราะว่า 2 เกมเนี่ยมันจะได้ 30 โทเค็นนะครับแล้วก็บวกกับเมื่อวานที่ทุกคนเล่นไปอีก 10 โทเค็นเนาะมันก็จะได้ 40 โทเค็นแล้วเราสามารถเอาไปแลกเปลี่ยน skin ได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับแต่ตรงนี้นะครับผมนะก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนได้ถ้วยกันทุกคนนะก็สู้ๆเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็วันที่2นะครับก็คือวันนี้เลยนะครับวันที่ 14 เดือน 4 นั่นเองนะครับวันนี้จะเป็นวันที่2เนาะทุกคนก็สามารถเริ่มเล่นได้นะครับกิจกรรมเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ 2 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับภารกิจเนี่ยเราต้องชนะทั้งหมด 3 เกมนะทุกคนนะชนะแบบต่อเนื่องนะครับผมนะเราจะแพ้เกมใดเกมหนึ่งไม่ได้นะทุกคนนะสมมติว่าเราเล่นเกมแรกเกม 2 ชนะอีกไปแพ้เกม 3 เราก็ไม่ได้ถ้วยนะทุกคนนะหรือใครที่จะเล่นคือใครที่แพ้แต่เกมแรกเลยก็คืออดเลยนะครับก็ไม่สามารถเล่นโหมดนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคแล้วก็วันที่3นะครับผมนะก็จะเริ่มในวันที่ 20 เดือน 4นั่นเองนะครับก็ทิ้งช่วงไปค่อนข้างนานนะประมาณ 6 วันนะคนนะโอเคทำไมเจียมเขาก็ไม่ใส่ให้มันติดๆไปเลยเนาะผมคิดว่าคนก็แบบอยากจะเล่นให้มันติดๆอะไม่น่าทิ้งช่วงนานขนาดนี้นะแล้วก็วันที่4นะครับก็คือวันที่ 21 เดือน 4นะครับก็คือติดกันเนาะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงเนาะ13 14 แล้วก็ 20 21 นั่นเองนะครับผมนะแต่ตัวนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกเนาะแค่เรานะครับผมเข้ามาเล่นภารกิจนี้ทุกครั้งนะครับผมนะเราจะไม่ชนะเลยก็ได้นะทุกคนเราก็สามารถรับ skin ตรงนี้ได้ฟรีเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะโอเคครับผมนะก็เมื่อวานนี้นะครับผมก็ชนะมานะทุกคนนะแล้วก็มันจะได้แบบนี้มานะทุกคนผมก็ยังไม่ได้กดรับเลยนะก็คือจะมากดรับให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับนี่เปิดเพื่อรับแชมเปี้ยนชิพ 40 นะครับผมแล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะทุกคนนะโอเคนี่ได้แบบนี้เลยได้เลยนะครับแล้วก็มีกล่องรางวัลด้วยนะครับกล่องนี้ก็สุ่มแบบของดีหน่อยก็น่าจะเป็นบัตรเป็นชื่อนะแต่เมื่อกี้ไม่ได้นะทุกคนนะโอเคพอเรากดแลกเสร็จเนาะเราก็มาสามารถแลกเปลี่ยน skin ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนนะถ้าเกิดเราไม่ชนะเลยเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด 10 โทเค็นนะครับถ้าเกิดเราชนะ 1 เกมเราจะได้ 20 ชนะ 2 เกมได้ 30 ชนะ 4 เกมนะครับได้ 40นั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ก็จะแบ่งออกเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับก็สำหรับใครนะครับที่แบบ เขาเรียกไงนะ เขาเรียกว่าถ้าเกิดเล่นบ่อยๆเนี่ยก็จะแลกกรอบก็ได้นะครับหรือว่าใครที่อยากจะได้ skin ก็แนะนำว่าให้เลือก skin ไปก่อนเนาะเพราะว่า เดี๋ยวกลัวว่ามันจะไม่ได้นะครับผมแล้วก็กดแลก skin แบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับนี่แค่นี้นะครับเราก็สามารถรับ skin ฟรีได้แล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าในรหัสนี้ผมก็มีครบหมดแล้วนะครับส่วน skin เนี่ยก็จะมี skin ตามนี้เลยนะครับมีโอเมนนะครับผมมีอิกกี้มีเคสมีแอมเมลี่แล้วก็มีซิลนั่นเองนะครับผมนะก็ตรงนี้ใครที่อยากจะได้ skin ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับผมแล้วก็กิจกรรมต่อไปที่ผมอยากจะอัปเดตจริงๆนะทุกคนนะก็คือนี่เลยนะครับเป็นกิจกรรม skin ฟรีกลับมาเล่นกับเพื่อนนะทุกคนนะซึ่งก็ใกล้ที่จะหมดเวลาแล้วนั่นเองนะครับจะหมดในวันที่ 16 เมษายนนี้นะทุกคนนะก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้นะครับผมนะก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันด้วยนะทุกคนนะมันก็ยังพอมีเวลาอยู่นะครับโดยเฉพาะผมนะครับก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะทุกคนนะเพราะว่าบางทีก็ขี้เกียจแล้วก็ลืมด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ยังไงก็จะเอาให้ได้นะเพราะว่ามันขายแค่200นั่นเองนะครับก็คิดว่าน่าจะทันอยู่นะทุกคนนะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับใครที่เลือกไปแล้วใครได้ไปแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกกันในล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้นะครับผมนะก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับผมนะให้ได้เนาะยังไงก็หมดกิจกรรมนี้นะครับผมนะยังไงก็ลองไปสมัครรหัสสำรองไว้ก่อนนะทุกคนนะอย่างน้อยกิจกรรมรอบหน้ามันก็อาจจะทำให้เราได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะก็ตรงนี้ใครได้แล้วใครขายกี่แต้มก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็ใกล้ที่จะหมดเวลาเนาะสำหรับอีก 2 วันนะครับผมนะสำหรับ skin Legend Limited ส้มฮีโร่ skin ต่างๆนานานะครับผมนะก็สามารถมารับตรงนี้ได้นั่นเองนะครับโอเคครับผมนะสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็น่าจะหมดประมาณนี้นะทุกคนนะก็วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนได้ถ้วยกันนะทุกคนนะใครได้ก็อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์บอกกันอวดกันหน่อยนะว่าได้ถ้วยแล้วอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบนะครับผมให้คอมเมนต์คำว่าสาดน้ำนะทุกคนนะจะได้เข้าธีมกันหน่อยนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.